สูตรเนี้ยได้มาจากอาม่าคนหนึ่งแกไปอยู่ฮ่องกงมา แล้วแกกลับมาแล้วมาเจอแม่เขาก็สอนวิธีต้มน้ำซุปให้แม่ คนที่มาชิมเรามาไกลๆนั่นเลยพี่เวลามาเราไม่อยากให้เขาผิดหวัง
ค่ะ
มี2หม้อเพิ่มให้พี่สาวมาช่วยค่ะ มันไม่ทันจริงๆพี่ช่วงหลังๆลูกค้าเริ่มรู้จักเยอะแล้วก็ต้องเปิดหม้อ3พี่รองรับลูกค้าที่เขาอยากจะมาอุดหนุนหลิเราก็ไม่คิดว่าร้านเราจะเติบโตมาถึงตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้เราพาทุกคนออกมาริมเมืองค่ะไม่ใช่นอกเมืองแล้วก็ไม่ใช่ชานเมืองอยู่ใกล้ๆติดเมืองเลยค่ะแล้วก็จุดที่พี่ก้อยยืนอยู่เนี่ยด้านหน้าเขาเรียกว่าวัดโพเอ็นนะคะแล้วก็ตรงนี้มันคือเส้นทางถนนหลวงชนบทนนทบุรี4077อยู่ในเขตของอำเภอบางกรวยนนทบุรีนะคะที่มาวันนี้ก็เพราะว่ามีคนเนี่ยกระซิบมาหลังไมค์อะค่ะว่าอยากให้พี่ก้อยออกมาสูดอากาศแล้วก็มาสัมผัสชีวิตแบบชาวบ้านที่เขาขายของกันบ้างอะค่ะว่าเป็นยังไงเนาะถ้าใครเคยมาแล้วนะคะบอกทางคนที่ไม่เคยมาด้วยนะคะเพราะพี่ก้อยยังงงเดี๋ยวจะทิ้งแผนที่ลิงก์ไว้ให้นะคะแต่ก่อนจะไปนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากทักทายกันหน่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเดี๋ยวไปกินพร้อมๆกันเลยค่ะไปช่วยกันกินนะคะไปค่ะ ฮัลโหลตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะเดี๋ยวถามชื่อร้านก่อนดีกว่าชื่อร้านอะไรคะ
ร้านโกหลีก๋วยเตี๋ยวริมคลองค่ะ
ค่ะอันนี้คุณอะไรคะ
โกหลีค่ะเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อพี่ก้อยนะค่ะ
ค่ะพี่ก้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อร้านโกหลิ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวริมคลอง
ค่ะพี่
แล้วร้านโกหลิเปิดปิดกี่โมง
เปิด 9:30 ปิดบ่าย 2:30 จนกว่าของจะหมดค่ะพี่
ค่ะแล้วมีวันหยุดไหมคะ
อยู่ทุกวันจันทร์ค่ะพี่ก้อย
อ๋อแล้วทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ขาย
ตอนแรกๆคือพอแต่งงานกับแจ็คเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งแต่เราถนัดทำก๋วยเตี๋ยวไงพี่เพราะว่าเป็นสูตรของแม่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลองมาเปิดที่นี่เพราะมันไม่ต้องเช่าที่
ค่ะ
ตอนมาก็ยังรกอยู่เลยพี่
เป็น
ก็เป็นสวนนะพี่ตรงนี้เป็น
เป็นสวนเป็นป่าเป็นหญ้าคาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบอ่ะในเมื่อเราไม่ต้องเสียเงินค่าเช่าที่มาเริ่มต้นที่นี่ดีกว่า
อืม โกหลียังพอจำวันแรกที่มาขายตรงนี้ได้ไหมคะย้อนหลังไปกี่ปี
จำ 7 ปีอ่ะ
7 ปีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
7 ปีกว่าจำได้ค่ะ คนเยอะมากรับไม่ไหว
เดี๋ยวนะวันแรกมาจากไหนกันคะ
คนละแวกนี่แหละค่ะเขามาลองชิมมาช่วยอุดหนุนคนเยอะมากก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เออ เดี๋ยวนะ แล้วโกหลีไปเป่าประกาศเหรอเขาถึงรู้กัน
เปล่า ค่ะเขียนป้ายหน้าร้านว่าเนี่ยตรงนี้จะทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะเปิดวันนี้วันนี้นะ
อ๋อ ค่ะ ตอนนั้นคิดไหมเอาวะรวยแน่
ไม่ได้คิดรวยนะพี่คิดอย่างเดียวว่าดีใจที่มีอาชีพเรา
อืม
เลี้ยงตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
ค่ะแล้ววันแรกเนี่ยขายมากน้อยแค่ไหนคะโกหลี
โอ้ยวันแรกเกือบหมื่นพี่
อืม แล้ววันแรกอ่ะก็สองหม้ออย่างนี้เลยเหรอ
เปล่าค่ะมีหลีคนเดียวเปิดหม้อเดียว
หม้อเดียว
ค่ะหม้อ
แล้วนานไหมกว่าจะสองหม้อคะ
2 ปีได้แล้วมั้งพี่3 ปีแล้วมั้งที่พี่เขามาช่วยหลีคนเริ่มเยอะเราไม่ทันแล้วลูกค้าเริ่มบอกว่าเฮ้ยรอหลีนานมากเลยคนที่มาชิมเรามาไกลๆนั่นเลยพี่ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเวลามาเราไม่อยากให้เขาผิดหวังก็เลยตัดสินใจกับทางแจ็คว่าเราจะเปิดหม้อ3
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ เปิดหม้อสาม
ใช่เพื่อรองรับลูกค้าที่ ตั้งใจที่จะมา ชิมอาหารเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือมันดูแบบว่าขัดแย้งกันมากเลยนะกับทำเลอะข้างนึงเป็นวัดตรงกันข้ามนี่ก็คือเป็นทุ่งเลย <chuckles> คือเป็นที่รกร้างเลยอะ
ค่ะค่ะค่ะพี่ ใช่ค่ะพี่
ค่ะ ร้านเราเนี่ยตรงเนี้ยมันคืออะไรทำไมคนเขาถึงแห่มากัน
หลีมองว่าเป็นที่คุณภาพนะพี่
อืม
เราใช้คือของอ่ะถ้าหลีมองว่ามันไม่ต้องอร่อยที่สุดหรอกพี่แต่ถ้าเกิดเราใช้ของที่มีคุณภาพดีอ่ะมันก็ทำให้อาหารอ่ะมันลงตัวพี่หลีมองอย่างนั้นนะสูตรเนี้ยแม่เนี่ยได้มาจากอาม่าคนหนึ่งแกไปอยู่ฮ่องกงมาแล้วแกกลับมาแล้วมาเจอแม่เขาก็สอนวิธีต้มน้ำซุปให้แม่ก็ลองผิดลองถูกกันแต่แกก็มาสอนแล้วก็ปรับปรุงเอาก็มันก็มาถึงแบบพอดีตรงนี้แหละพี่
อืม อืม เออ อืม อืม อืมค่ะ โกหรี่ขายอะไรบ้างจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟก็แล้วก็เกี๊ยวลวกจิ้มค่ะพี่
ค่ะ อืม อ๋อแล้วในหนึ่งชามของก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะมันมีอะไรในนั้นบ้างคะ
หมูสับหมูชิ้นลูกชิ้นหมูเด้งค่ะพี่
เออ
นี่ในส่วนของต้มยำที่เป็นหมูนะ
ค่ะค่ะ
และส่วนของเย็นตาโฟก็เป็นเครื่องปลาไม่มีแมงกะพรุนไม่ได้ใส่เห็ดนะพี่
เออ ค่ะ
ที่นี่เขาไม่ค่อยทานกัน
พี่ก็ให้ถามนิดนึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันมีอยู่เยอะมากเลยอ่ะเราคิดว่าของเราแตกต่างจากคนอื่นไหม
ถ้าแตกต่างของหลีคือหมูเด้งของหลีมากกว่า
อืมไอ้ที่เป็นแผ่นใหญ่ๆ
ใช่ใช่ใช่ใหญ่จริงๆพี่
ที่อืมเออ
มีความรู้สึกว่าถ้าแผ่นใหญ่มันดูน่ากินกว่าเยอะนะก็เริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยพี่
อืมอืม ค่ะ
คิดเองทำเองเลยพี่
พี่เห็นด้านหน้ารอบข้างอ่ะมันมีร้านเล็กๆด้วยเนอะ
อ๋อนี่
ก็เป็นเพื่อนๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็น
ค่ะ
พี่พี่น้องๆหลีทั้งนั้นนะคะพี่
อ๋อ
หลายคนเขาก็ชมว่าเออทุกร้านที่อยู่กับหลีอะอร่อยพี่
อร่อยทุกร้านเนี่ย
อยากให้พี่ก้อยลองชิมดูนะ
ที่เดินเข้ามา <chuckles> ไส้กรอกอีสานเห็นรีวิวชมกันนักเลย
ใช่ค่ะ
มาครบหมดแล้วค่ะเต็มโต๊ะแค่เห็นก็หอบแล้วค่ะดูดิคือร้านนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือนศูนย์รวมจักรวาลมาเวลเลยค่ะคือแต่ละร้านเนี่ยเขาจะรู้จักกันแล้วเขาก็ชวนกันมาขายนะคะชามแรกที่พี่ก้อยสั่งก็คือเส้นหมี่ต้มยำ ดูขนาดหมูเด้งแพของเขาเนี่ยโอ้โหนี่แบบมันใหญ่มากมันใหญ่มากจัดเลยจัดเลยอันนี้หมูเด้งเลยค่ะแพใหญ่มีความหนา นุ่มนิ่มเด้ง อร่อยนะเนื้อเขาจะละเอียดละเอียดเลยนะคะ ไม่เหนียว ชุ่มฉ่ำน้ำซุป ให้เยอะมาก ควรกินต้มยำนะคะแล้วรสมันไม่ได้เผ็ดแบบเวอร์วังอ่ะมันคือความกลมกล่อมอร่อยลงตัว เผ็ดนิดหน่อยพอให้ได้น้ำมูกนะคะ เวิร์กเนี้ยเขาบอกว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องกาแฟโบราณดูดิพี่ก้อยสั่งมา1แก้ว มีฟองนมด้วย สมคำล่ำลือ รสดีมาก แล้วก็ต่อมาจะเป็นเย็นตาโฟต้มยำค่ะมาร้านนี้ต้องกินต้มยำนะคะดูดิโอ้โหผักบุ้งป้องใหญ่ๆมากๆเลยค่ะ สัมผัสแรกของน้ำเย็นตาโฟคือหอมเต้าหู้ยี้มากรสหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดไปด้วยกันได้คนเริ่มมากันแล้วค่ะ ใส่ต้องต่อคิวจริงๆเนาะ
รวมได้นะครับ3 ชุด 100
เขาปรุงรสได้มือเที่ยงมากเลยค่ะคือน้ำซุปเขาเนี่ยคือถือว่าเด็ดเลยคือกล้วยค่ะ น้ำหยดติ่งๆลูกชิ้นกุ้งค่ะ เด้งๆหนึบๆแน่นๆทีนี้เดี๋ยวเรามาลองแห้งกันบ้างนะคะนี่เลยเขาให้มะนาวมาแต่เราต้องแหวกหมูหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวหมูเราจะเปรี้ยว ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปหมูเยอะเนอะแต่ละชามของเขาอะเขาให้อะคือไม่น้อยเลยอะโอ้โหทั้งเครื่องทั้งเส้นแบบไม่แปลกใจเลยทำไมเปิด3หม้อ ชิมไฮไลท์เลย หมูเด้งกับเส้นบะหมี่ คือเส้นบะหมี่ได้มาตรฐานค่ะอันนี้ลูกชิ้น ชอบความถั่วของเขาด้วยนะ ถั่วเขาดีมาก สิ่งที่เราสั่งมาเพื่อที่จะกินบะหมี่แห้งก็คือเกี๊ยว เห็นในรีวิวเขาบอกว่าอร่อยกันนะคะ เกี๊ยวหมูหมักหอมกลิ่นน้ำมันงาอมหวานอมเค็มอร่อยมันๆมือสั่น <laughs> มือสั่นทุกทีที่เจอของอร่อย จิ้มซีฟู้ดอร่อย ไม่รู้ว่าทำเองหรือเปล่านะคะแต่อร่อยเลยอ่ะ อร่อย เป็น option เสริมที่เขาวางให้บนโต๊ะนะคะพี่ก้อยเห็นมันน่ากินมากก็เลยต้องจัดซะหน่อยค่ะ ดูเลยนี่ โอ้ยอร่อยเฟส2เรามาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยเพราะว่าเห็นในรีวิวหลายคนชมว่าอร่อยมากแล้วดูดิอลังการมากเลยไม่รู้เท่าไหร่เลยเดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะคะนี่ดู หนังกรอบเปรี้ยวกำลังดีไม่เปรี้ยวโดดคนชอบกินไส้กรอกอีสานน่าจะชอบนะคะ พี่ก็ชอบ อร่อย อันนี้ของโปรดพี่ก้อยค่ะ ดูดิมีติดมันนิดๆนะคะ อาบน้ำเลย ลงสปา ไม้ย่อมๆกำลังดีนะคะ อร่อยไม่แห้งเพราะว่าไม่ชอบกินหมูสะเต๊ะแห้งๆอะค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มอ่ะเนียนๆเลยนะคะ รสชาติดีค่ะรสชาติดีลูกชิ้นหมู หอมพริกมากเลยค่ะเผ็ดเลยอ่ะใครชอบกินเผ็ดต้องสั่งเลยนะคะลูกชิ้นเนื้อเด้งๆค่ะหนุบๆไม่เละเลยน้ำจิ้มเขาอร่อยค่ะแล้วเขาจะย่างลูกชิ้นแบบให้มันมีความเกรียมนิดๆอ่ะไม่ได้กินลูกชิ้นปิ้งอย่างนี้มานานแล้วค่ะรู้สึกดีเลย ไม่รู้ว่าจะยังกรอบอยู่เปล่าเดี๋ยวลองเลย ยืนยันด้วยเสียงกรอบค่ะขนาดวางไว้พักนึงแล้วเนอะ จริงด้วยว่ะโอ้ยตายแล้ว มันเยอะจนมองไม่เห็นเลยค่ะกล้วยทอดเนี่ยดูดิเอาอันนี้ดีกว่างาเยอะดี กินได้ค่ะวางไว้สักระยะหนึ่งแล้วอันนี้พี่ว่าอยากกิน อันนี้พี่คนขายน่ารักมากเลยเสียงเพราะๆตอนเรามาเสิร์ฟเรานะคะ อร่อย ก๋วยเตี๋ยวของร้านโกหริเนี่ยมันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวปลาแบบพื้นบ้านเลยนะคะแต่มันก็แปลกใจเนอะทำไมเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านๆเนี่ยแต่พอกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกถึงความพิเศษอ่ะมันอาจจะเป็นอย่างที่บอกอ่ะเขาพิถีพิถันในการคัดสรรพวกเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆของเขาอ่ะรวมทั้งที่โดดเด่นมากๆคือน้ำซุปของเขาเขาปรุงแบบร้อนๆแล้วก็กลมกล่อมดีนะคะมันเลยทำให้แบบกินอะไรก็อร่อยนะคะแล้วก็ที่พี่ก้อยชอบมากๆคือรสมือเขาอ่ะมันแม่นยำมากเลยคือเที่ยงตรงมากเลยเขาปรุงต้มยำออกมาได้ครบรสเลยมีความแบบชัดเจนในรสชาติที่มันเท่ากันเลยอ่ะมันเลยออกมาแล้วมันก็เลยถูกปากถูกใจกินได้ต่อเนื่องอย่างเรื่อยๆเลยนะคะเป็นอีกร้านหนึ่งเลยอ่ะที่เรามากินตรงนี้แล้วมันได้ครบหมดเลยอะค่ะชอบจริงๆเลย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนแล้วค่ะพอดีโกหลิอ่ะแกเป็นคนแนะนำให้มาเองแกบอกว่าลองมาเที่ยวตลาดน้ำวัดตะเคียนดูนะคะ ดีนะเขามีของขายกระจุกกระจิกที่ยังดูเป็นของบ้านๆอยู่เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้แล้วนะพี่ก้อยว่าแนะนำให้มากินเลยค่ะกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วมาเที่ยวต่อนะคะก็ฝากทักทายกันในคอมเมนต์หน่อยนะคะคิดถึงทุกคนมากๆเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะไปก่อนนะไปตามต่อใน Facebook เลยค่ะไปช้อปปิ้งต่อบ๊ายบายค่ะ